กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ยังส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกัน แล้วก็เดี๋ยวลุ้นด้วย ท้ายๆรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันนี้
ครับ
สาม ท่านนะคะ จะได้รับกระบินเรียกทรัพย์นั่นเองนะคะ
ส่งเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ
รีบลุ้นกันได้เราจะแรนดอมตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้มากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
มาตรงนี้เลยนะครับ
เอส เอ็มเอสต่อมานะคะ คุณหนิงค่ะ
ครับ
เลขบัตร เจ็ดหนึ่งเก้า เบอร์โทร สองหกหกสอง สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะโชคลาภมีไหม
สองหกหกสองนะฮะเป็นเลขเกื้อกูลนะเป็นเลขกำลังปรับเปลี่ยนนะสุขภาพกำลังจะดีขึ้นทั้งทั้งที่มีโอกาสป่วยเจ็บบ่อยๆนะฮะสุขภาพจริงๆเนี่ยสามวันดีสี่วันเจ็บแต่ณตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นเพราะว่าดูแลตัวเองอย่างดีนะครับโชคลาภมีไหมไม่ค่อยมีครับหนิงครับ
อืม เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
เอส เอ็ม เอส ต่อมานะ คุณลลดาค่ะหนี้สินเยอะ
ครับ
การเงินก็ติดขัดไม่ราบรื่น ค้าขายดีไหมคะ
ดีครับนะฮะคุณ
คุณลลดา
รลดา ชื่ออะไรนะ
ลลดา
หรือลันลดา
ลลดานะ
และดาดานะครับ
ค่ะ
ฟังดีๆนะฮะจดกันให้แม่นว่าคุณเนี่ยค้าขายดีกว่าเป็นงานประจำแล้วเหมือนเราจะมีจังหวะคิดคิดคิดจะทำจะทำก็ทำไม่ได้จังหวะเพราะว่าตั้งใจไว้นะฮะแต่เผอิญในจังหวะจากคนไปร่วมมือคนอื่นคนอื่นก็ผิดพิ้วนะฮะไม่คดไม่ซื่อนะครับคดในข้องอกระดูกจะเจอบ่อยๆหนี้สินเยอะใช่ซ้ำซ้อนจนสุดท้ายเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะพ้นมันน่าจะพ้นมันก็ไม่พ้นสักทีนะครับไม่ต้องกลัวกำลังจะราบรื่นแล้วบูชาอะไรดีแนะนำบูชาสักการะขอพรฟังดีๆนะฮะนะตรงนี้นะกล้องจับไปนิดนึงบูชาสมเด็จพระจันโตนะครับนะแล้วก็สวดพระคาถาชินบัญชรก่อนนอนบ่อยๆนะครับจะให้ก็มีองค์เดียว
ทำ
นะครับแม่
ได้ไม่ได้ด้วย
สวดเอาแล้วกันนะฮะสวดเอานะครับครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณชนฤดีค่ะ จะสอบหมอติดไหมคะ
นะ หัวดีอย่างนี้สติปัญญานี้ไม่วิศวะก็คุณหมอติดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ จ้ะ เอส
นะสบายใจนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปถามอะไรสักอย่าง
เอ็ม เอส ค่ะ ส่งเข้ามาอย่างเดียวพอค่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ถามมาต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะชัดเจน
คุณสุนิสาค่ะสุขภาพความรักควรบูชาอะไรดี
ครับ บูชาความรักครับตอนนี้ใจเนี่ยใจเด็ดเดี่ยวเรื่องความรักเยอะแล้วหลังๆเนี่ยเราก็ขึ้นเขาว่าทุ่มเทนะกับเรื่องของคนใกล้ชิดมิตรรู้ใจคือเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจเขางานที่ผมบอกเนี่ยนะครับส่วนสุขภาพปรมัยณช่วงนี้บอกนิดนึงนะฮะเรื่องฟันนะครับเรื่องลิ้นเรื่องคอด้านบนจะมีปัญหา
อืม
บูชาอะไรดีแนะนำบูชาพระศรีวลีมหาราชนะเพราะเพิ่งหล่อพระไปจริงๆเราบูชาได้พระทุกองค์เนี่ยแต่ถ้าบูชาพิเศษเป็นโชคเป็นลาภเป็นเรื่องการเงินที่ดีแต่อย่าลืมนะปฏิบัติดีคิดชอบแล้วก็แผ่กุศลจิตนะครับให้กับตัวเองด้วยอหังสุกโตโหมิผมมักจะแนะนำในรายการบ่อยๆคุณสุนิสานะครับไรเส้นนี้ขอบคุณและสวัสดีชาวนครปฐมนะครับช่วงนี้ชมกันเยอะนะครับ
ค่ะ อ่ะส่งชมแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายกันได้
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มา ชมไปมีรอยยิ้มไปนะอย่าไปเครียดนะฮะเย็นๆอย่างนี้
ใช่ค่ะต้องมีรอยยิ้มค่ะคุณธน
นะครับ ครับใกล้จะสิ้นเดือนยิ้มเข้าไว้
คุณ <laughs> คุณ คุณธนเดช
หลังจากที่ สี่ห้า วันเงินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทำบุญหมด
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเหมือนผมเลยท่านผู้ชมทำบุญหมดแล้วยังไงก็นะฮะ
เราต้องคิดอย่างนั้น
ช่วงไหนก็รอพักก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับมาธนเดชว่าไงครับ
ค่ะ จ้าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์สองเก้าหนึ่งเก้าเลขบ้าน แปดทับหนึ่งเจ็ดสี่ ผ่อนหมดไหมคะ
สะดุด สองสาม เดือนนี้แค่นั้นเองนะฮะเยียวยาไปก่อนแต่ระยะยาวผ่อนสำเร็จครับนะธนเดชครับ
อืม จ้ะ เปลี่ยนงานได้หรือเปล่าคะ
เปลี่ยนงานได้ไหมอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับแนะนำให้อยู่ต่อระยะนี้แน่นอนอาจจะตึงเครียดแต่สุดท้ายผ่านพ้นดีโชคลาภยังไม่ค่อยมาเท่าที่ควรครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมากราบสวัสดีค่ะครูจากคุณธัญพัฒน์ช่วงนี้มีแต่เรื่องหนักๆยาวๆทั้งนั้นเลย
อ้าวมามาครับสวัสดีสวัสดีครับ อืม <laughs>
เมื่อไหร่จะผ่านพ้นไปได้คะ
เมื่อใจเราไปยึดติดยึดติดเท่าไหร่ก็ทุกข์ใจเท่านั้นนะฮะธัญพัฒน์ผมบอกได้อย่างว่าระยะนี้เป็นระยะขาขึ้นด้วยซ้ำไปทั้งทั้งที่เราว่าติดติดขัดขัดเนี่ยเรามองโลกฟ้าเลยครับนะฮะอะไรที่ผ่านพ้นไปได้ก็ปล่อยผ่านไปแต่สุดท้ายนะฮะเราเนี่ยจะตัดสภาวะดวงกรรมมันไม่ได้หรอกนะฮะสภาวะดวงกรรมมันเป็นห่วงกรรมที่ห่วงอยู่แนะนำนั่งกสิณไฟกรรมฐานเจริญสมาธิแล้วระลึกถึงภพภูมิของเทวดาที่มาปกปักรักษาหลังๆเราไม่ค่อยแผ่กุศลให้เขาเขาก็มาแวะเวียนจริงๆเนี่ยนะทำให้ติดขัดนู่นติดขัดนี่บ้างทั้งที่ทำบุญเสมอๆนะครับช่วงนะเข้าพรรษาเนี่ยต้องทำบุญให้กับเทพเทวดาที่คุ้มครองสวดมนต์ให้ดังเจริญสมาธิมากแล้วผลดีจะตามมาครับธัญพัฒน์ครับ
อืม ค่ะ มาในส่วนของอีเมลกันบ้างค่ะจากคุณวันวิสา
ครับผม คุณวันวิสาครับ
ถามถึงเรื่องงานค่ะ ทำอะไรก็ตามการเงินติดขัดมานาน
อืม ครับ
ความรักเลิกกันกับแฟน ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเด็ดขาด อยากจะรู้เรื่องเนื้อคู่ด้วย
ครับก็ไม่เด็ดขาดจริงๆนะครับเพราะว่าใจไม่เด็ดขาดรักแสนรักนะแต่สุดท้ายก็อกหักนะฮะแต่หักแล้วก็ไม่หักขาดหรอกครับ
ค่ะ อืม
ในความในความเห็นอกเห็นใจกันมันยังมีอยู่นะฮะไม่มีหรอกนะอย่าไปดูไปเชื่อใครว่าต้องต้องเลิกไม่ใช่เนื้อคู่มันคู่กันแหละแต่เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่เวรก็คือทำเวรมาด้วยกันคู่กรรมก็คือกรรมมาอยู่นะแต่ไม่ยอมแบ
อืม ค่ะ
แบก็คือให้อภัยทานแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่สุดท้ายมีแต่เจ็บกระจากครับ
อืม
จากไปก็เสียใจ
ค่ะ กลับมาก็เจ็บเหมือนกันนะคะคุณ
ครับผมราชนกศิโรพันธ์
คุณวันวิสา แล้วทำอาชีพอะไรดีล่ะคะ
นะครับ นะครับ <laughs> เออเดี๋ยวก่อนเซเว่นเขามีแล้วนะฮะสแตมกับราชนกศิโรพันธ์ผมมีแล้วนะในประชาสัมพันธ์หน่อยเพราะว่าศิษย์มีครูเขาไปก็ไม่ได้ค่าตัว
อะ เอ็ม พีสาม ค่ะ ค่ะ อา
แต่ว่าเนี่ยมาช่วยบุญจริงๆนะครับ
ค่ะ ไปหาซื้อได้
สีเหลืองๆนะครับ
จ้ะ
นะครับ
อันนี้ อะ แล้วคุณวันวิสางานทำอะไรดีคะ
อะไรนะ
งาน
งานเลยครับ
งานของคุณวันวิสา
งานของพิสารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในจังหวะของคุณเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องบัญชีหรือการเงินจะได้ดีนะครับนะฮะแต่ถ้าอย่างอื่นแล้วเนี่ยก็ไปเรื่อยๆไม่เด่นชัดเหมือนที่ผมบอกนะครับอืม
อืม จ้ะ นะ เอาล่ะ ก็ส่งในส่วนของอีเมลมาแบบ
ครับ
มาแบบนี้เนี่ย ก็สามารถส่งเรื่องราวนะ
ใช่
บอกชื่อนามสกุลแล้วก็คำถามเข้ามาได้นะคะ และ คุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะร่วมลุ้นกันตั้งแต่ต้นรายการกับกบินเรียกทรัพย์นี่คือรายชื่อผู้โชคดีนะคะสามท่านแสดงความยินดีด้วยอย่าลืมเขียนจดหมายแนบซองเปล่าติดสแตมป์จ่าหน้าซองถึงตัวเอง
ครับ อืม ครับ อืม
กลับมาที่ Miracle Channel นะคะระบุว่าเป็นผู้โชคดีได้รับกบินเรียกทรัพย์ หรือว่าออกแบบลายเซ็นจากครัวถาก็ตามนะคะก็ต้องส่งจดหมายแนบซองเปล่าติดตามจ่าหน้าซองถึงตัวเองมาด้วยนะคะส่วนใครอยากที่จะติดตามรายการย้อนหลังเข้าไปติดตามที่ YouTube ได้เลยค่ะ Miracle Channel เว้นวรรค ที วี Thailand ค่ะ
พรุ่งนี้เรื่องราวดีๆการหล่อพระนะครับนิดเดียวนะฮะบอกว่าห้ามพลาดนะครับเด็ดขาดดูแล้วจะมีโชคลาภโอ้โหนะฮะใครว่าปาฏิหาริย์ไม่มีพรุ่งนี้ลองดูเอ๊ะมันมีหลายช็อตหลายตอน
อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ บอกบอกเลยค่ะว่าถ้าใครไม่ได้ไปพรุ่งนี้ต้องคอยติดตามชมภาพบรรยากาศที่วัดสมานมิตรกัน
มีจริงๆครับท่านผู้ชม ครับ เต็มเลย
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่แห่แล้วก็แห่แห่อัญเชิญ
ใช่
พระพระพระธาตุศรีวลีด้วยแล้วก็รวมไปถึงในการหล่อหลอมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพิธีเข้มขลังมากจริงๆต้องคอยติดตามกันนะคะแล้วก็ใครอยากติดตามกิจกรรมต่างๆข่าวสารต่างๆก็เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันที่
ครับ ใช่ครับ
Facebook Fanpage ได้ Miracle Channel ทีวีติดตามชมรายการได้นะคะทุกวันถึงวันศุกร์หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้เมื่อแล้วก็จะทาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ